ตอนนี้เราวางเพลาลอยให้กับรถดัมใกล้เสร็จแล้วครับเหลือตัดต่อเพลากลาง เป็นเพลาลอย L แขน30นะครับ ชิดแป้นเบรกเปี้ยเลยนะฮะ ชิดมาก แต่ก็ใช้ได้ครับกำลังดีนะฮะ ล้อก็ยังห่างอยู่ให้ดู ล้อห่างประมาณ2นิ้วนิดหน่อยได้นะครับแต่แป้นแหนบแล้วก็ชิดกับแผงเบรกเลย30ก็วางได้นะครับ ลำนี้เป็นรถดัม เป็นรีโวรถตัวเตี้ยนะครับแล้วเขาก็ ย้ายแหนบขึ้นไปอยู่บนเพลา ทำเป็นรถยกสูง เพราะว่ารถดัมเนี่ย ถ้าตัวเตี้ยมากก็ไม่ดีนะครับติดนะฮะติดใต้ท้องก็เลยต้องทำเป็นรถยกสูง ย้ายเพลาลงมาอยู่ใต้แหนบ เปลี่ยนเพลาลอยใหม่นะครับ เปลี่ยนจาก เป็นเพลาลอยเฟืองเดิมมาเป็นเพลาลอยเฟือง L ซึ่ง หนีเรื่องเพลาข้างขาดบ่อยหรือหนีเรื่องฟันเฟืองที่แตกง่ายนะครับ ทำเป็นเฟือง L แบบนี้ก็จะทนหน่อย แข็งแล้วก็ทนเพราะว่าเฟือง L เขาค่อนข้างใหญ่กว่านะครับ เราก็ไล่เฟือง หาได้นะครับ เฟืองท้ายก็ใช้เบอร์ 1143 นะครับของเดิมเขาก็ใช้ 1143 เหมือนกันเราก็ใช้ 1143 เหมือนเดิมนะครับ วางให้เรียบร้อย สวยงามครับก็เข้ารูปเข้ารอยล้อก็ไม่ชิดจนเกินไป ล้อก็ไม่ออกเท่าไหร่นะก็หดกว่าของเก่านิดนึงเพราะว่าตัวของเก่าเขาน่าจะเป็นเพลาแขน31ตัวนี้เป็นเพลาแขน30ล้อก็เข้าไปนิดนึงประมาณ1นิ้วได้นะครับ ของเก่าล้อจะออกมากว่านี้นิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าออกมาก็ถ่างก็กำลังดีซุ้มพอดีแต่ถ้าไม่ถ่างหรือว่าหุบเข้าไปนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรดินก็ไม่วิดเลอะสักเท่าไหร่นะครับ เจตนาที่ลูกค้าวางเพลาลอยชิ้นนี้นะครับก็คือเขาต้องการหนีเรื่องเฟืองท้ายนะครับเพราะว่าเฟืองท้ายของลูกค้าเนี่ยเคยใช้แล้วเป็นเฟืองเดิมซึ่งเฟืองเดิมมันทนไม่ไหวครับ เวลาใช้งานหนักๆแล้วเฟืองแตกหมดเฟืองบินหมดนะครับ ก็เลยอยากจะหนีเกี่ยวกับเรื่องเฟืองท้ายที่มันเป็นเฟืองเล็ก เรื่องเพลาข้างชอบขาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีก็ขาดด้านในก็มีนะบางท่านที่ใช้เพลาลอยที่ เอาไปใช้เป็นรถดำเนี่ยแรงบิดก็สูงซึ่งล้อใหญ่ล้อตะกุยดินได้เยอะอย่างเงี้ย ดังนั้นเวลาที่ติดลมแต่ละครั้งเนี่ยนะครับเพลาลอยจะทำงานหนักมากแล้วก็ฟันเฟืองท้ายเนี่ยหรือว่าเฟืองท้ายเราจะทำงานหนักมากนะครับถ้าเราใช้เฟืองเล็กๆเนี่ยทนไม่ไหวนะครับ ส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนเป็น L นะครับส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนเป็นเฟือง L เพราะว่าเฟือง L เขาค่อนข้างดอกเฟืองใหญ่ลูกเฟืองใหญ่นะครับ ก็น่าจะทนกว่านะฮะ โอเคลำนี้ก็เหลือตัดต่อเพลากลางนะครับซึ่งเพลากลางเนี่ยจะต้องตัดต่อเพราะว่า ตัว L เนี่ยหน้าแปลนตัวนี้เขาเข้ากับตัว รีโวไม่ได้นะครับดังนั้นเราก็ต้องใช้ยอยของ L เอามาชนหน้าแปลน L แล้วก็ตัดต่อเพลากลางใหม่นะครับวัดให้เรียบร้อยตัดต่อเพลากลางให้สวยงาม โอเคครับเดี๋ยวลำนี้เสร็จเดี๋ยวรอชมนะจ๊ะ ก็แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ซึ่งเพลาลอยชิ้นนี้ไม่มีเบรกมือไม่มี ABS นะครับ เพราะว่ารถลูกค้าเขาทำมาแล้วก็คือใช้เกี่ยวกับเรื่องระบบปิดน้ำมัน ก็เบรกมือเขาก็ทำมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่ต้องใช้ ABS เพราะว่า รถเขาปรับแต่งเกี่ยวกับเรื่อง ABS มาแล้วนะครับ ก็ไฟไม่โชว์ ก็ใช้ได้ตามปกติ ดังนั้นเพลาลอยชิ้นนี้ก็คือเป็น เพลาลอย L ที่เราเอามาทำให้กับลูกค้า แต่ว่าหลักๆเลยก็คือเราเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวเสื้อเพลาผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะ เสื้อเพลาเนี่ยเราทำให้หนาขึ้น โดยการดามบนดามล่างนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นเสื้อ L แท้แขน30นะ จับมาดามบนดามล่างให้แข็งแรงแบบนี้ เสื้อเพลาโอกาสคดงอก็จะมีน้อยลงนะครับ ซึ่งเสื้อเพลาเขาก็จะแข็งแรงมากนะครับ น่าใช้มากเนี่ย ดามหนาใหญ่มาถึงนี่เลย ดามทั้งชิ้นนะทั้งเส้นเลย ก็คือดามบนดามล่าง แบบนี้จะเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวเสื้อเพลาของเรา ด้านล่างเราก็ดามเห็นไหมครับ ดามยาวเลย น่าใช้มาก สำหรับใครที่ชอบ เพลาท้ายหรือว่าเฟืองท้ายของ L หรือว่าเสื้อเพลาของ L เนี่ยนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะ วางระบบให้ดีนะครับ สวยงาม โอเค ก็ถือว่าตอบโจทย์ครับใช้ได้ครับ นี่ประมาณนี้เลย เดี๋ยวรอชมนะครับ เดี๋ยวจะ ลดแล่นและเหลือตัดต่อเพลากลางอย่างเดียวนะครับ ซึ่งเพลากลางกำลัง ที่จะตัดต่ออยู่ จะตัดต่อเพลากลางเสร็จเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สวยงามดีใช้ได้ครับ รถดั้ม เพลา L เฟืองท้าย L เพลาข้าง L แขน30 โอกาสขาดก็จะน้อยหน่อยนะครับ